เอาพี่นั่งนี่ อย่าห่างสีภรรยาสิ อย่าห่างอย่าห่าง เอ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น เอาพี่เย็นมานั่ง นั่งใกล้ๆพี่อำนาจนี่จะได้เย็นๆใกล้ๆพี่อำนาจเย็นๆนั่น ขยับเข้าไป
ได้มีอำนาจ
ตอนนี้ครบแล้วเนาะ ครบยัง เพราะนั้นพี่อะไรนะตัวสูงๆอะ ตัวสูงชื่ออะไรนะที่หมอนวดพี่มาโนดมา พี่มาโนด มานี่
ไปดูผ้ากันสวยได้ก็ทำอยู่เดี๋ยว ผมเคอ
อันนี้เป็นสายสิญจน์พระพุทธชินราชนะครับ ในพิธีใหญ่หลวงพ่อชินราช จะขออนุญาตให้ท่านทั้งหลาย คนนี้ก่อนเอาพี่ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ สัทธาโสติพระวันตุเต เน่ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ เพ่งเพ่งพาพาหาลือเย็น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 
เย็นครับ
เย็น สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต หายโรคหายภัยนะพี่นะ หายโรคหายภัย หลวงพ่อชินราชมา
ข้างไหนคะ
ข้างไหนก็ได้ รวยทุกข้างสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
สาธุสาธุ
พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ สมความปรารถนาแสนสมบัติปรารถนาบรรดามีจงทวีหลั่งไหลดังสายทาน
สาธุ สาธุ
ไหลไปพิษณุโลกบ้างนะ
สาธุ คุณนี่ก่อนเลยค่ะ
เอาเนี้ยเอาตามลำดับ
ได้ได้
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ พี่อำนาจ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโก พระวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลทัพยาเวลาโสกาสัจจุปัตวาอเนกานตรายาปิวินาศสันตุจเตจสา
อาจารย์ให้เยอะมากกว่า
ภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
เด็กก็เกิดขวาเลยค่ะ เด็กก็ขวาเลยซ้ายเกิดขวาเหรอ
ได้ทั้งสองทาง
แต่เรา
พุทธังอาราธนานังธัมมังรัตนาสังฆังรัตนานังอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกโลทพยาเวลาโสกาสจุปัตวาเนการตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต อ้าวสาธุสมความปรารถนาทุกประการ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะ จตุราสีธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะเป่งเพ่งภาพหาลือลือ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพนรายสัพเพเตอุปัทวา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีปวันตุเต สมความปรารถนานะลูกนะเป็นด็อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมสังฆรัตตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะ อาภิเล็ก สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมสังฆรัตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สมความปรารถนาทุกประการ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุสัพพสังฆานุภาตาโสธีภวันตุเตทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง สมความปรารถนาทุกประการ ครบแล้วครับ
ยังไม่เป็นไรนะเรามีอยู่นะคะ
เดี๋ ยวดูที่อีกสองเส้น ฝาก
ใช่ค่ะ
อ๋อย่ามที่เราไปมุกดาหาร
ของพี่พรมเนี่ยผมให้ไว้
อันนี้ของมุกดาหาร
พี่พรมให้ไว้
ของแม่ชีร้านแม่ชี
อันแม่ชี
แม่ชีโยปีนี้จำพรรษาที่เดิมนะ2 ปีแล้ว
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเต
ได้อะไร
พุทธชินราช
อ๋อไม่เป็นไรอาจารย์
เอาเหอะสาธุ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ล่วงทะเล
อันนี้พระชินราชแหวกม่านจะได้แหวกม่านบ่อย
อ๋อแบกม่าน
ๆมาแหวกม่าน
หมดกระเป๋าแล้ว
พระพุทธชินราชแหวกม่าน อันนี้พุทธชินราชแบกม่าน
อ๋อนี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ
พระร่วงพระลือ
พระลือ
อันนี้ของพี่นี่ก็เกิดวันอะไรพี่อ่ะ
ผมปิด วันศุกร์ครับ
อ้าวนี่ พระชินราชสวยที่สุดองค์ที่สวยที่สุด ในย่ามเลย องค์ที่สวยที่สุดในย่ามอ้าวต่อไปจะบูชาพระธาตุต่อไป บูชาพระธาตุอ้าวบูชาพระธาตุนะ
เอาใส่ไปแล้ว
บทเนี้ยบทบูชาพระธาตุเนี่ยแต่งตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทำไมจึงได้บูชาพระธาตุที่นี่เพราะว่าที่นี่เรียกว่าบรมธาตุนครชุม เป็นที่รวมพระบรมธาตุสำคัญ และที่นี่ได้พบศิลาจารึก หลักสำคัญ ถ้าเรียกว่า ดูเหมือนว่าจะเรียกว่าหลักที่สาม หรือว่าประมาณนี้แล้วกัน และด้านหน้านั้นคือพญาฤทัยโน่นะครับ เป็นพระรูปหล่อองค์ใหญ่ ประทับยืนสวยงามอยู่ตรงโน้นนะครับพญาฤทัยที่สถาปนาพระมหาธาตุ นครชุมแห่งนี้ เป็นรูปพระเจดีย์พุ่มเข้าบิน อย่างที่เราไปไหว้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5ปรากฏว่าทรุดโทรมลงมาก มีพญาตะกาชื่อพญาตะกาเป็นชาวพม่า เขามา ทำการค้าขายไม้ซุงไม้สัก เขาก็ขอพระบรมราชานุญาตรัชกาลที่5เพื่อปฏิสังขรณ์ แต่ว่าในหลวงท่านก็ไปแล้วเขาก็ปฏิสังขรณ์ตามอัธยาศัยของเขาก็เขาเอาพม่ามาครอบเลย เขาเอาแบบพระชเวดากองน้อยมาครอบนะครับถ้าหากจะรู้พระชเวดากองรูปร่างเป็นไงก็รูปร่างอย่างนี้แหละ รูปร่างอย่างนี้แต่เมื่อครอบในสมัยรัชกาลที่5นี้เอง ก็คือ100 กว่าปีนี้แต่ยังไงก็ตามที พระเจดีย์องค์นี้มีอิทธิปาฏิหาริย์มาก ในคราวที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยมาปลงศพโยมของท่านคนหนึ่งแต่ไม่ใช่โยมแม่ท่านนะ เป็นคุณนายในข้าหลวงเมืองกำแพงเพชร มากับพญาท่านหนึ่ง ตอนนั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านชรามากแล้วสมัยการที่4ท่านก็เดินทางมาเพื่อปลงศพเป็นการสำคัญ แล้วเสร็จแล้วท่านก็ไปที่วัดเสด็จเขาถวายการต้อนรับที่วัดเสด็จ ท่านไปเจอจอมปลวกจอมหนึ่ง ท่านเรียกพญาท่านมาพญาเธอรู้ไหมเนี่ยในจอมปลวกเนี่ยไม่ใช่จอมปลวกธรรมดา มีจารึกปรากฏอยู่ในจอมปลวก เธอจงคลี่จอมปลวกออก แต่ว่าจะได้ทำลายจอมปลวกก็คลี่จอมปลวกเห็นศิลาจารึกหลักหนึ่ง เล่าเรื่องราวว่า พญาฤทัยได้ทรงสร้างพระเจดีย์และสถาปนาปลูกพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่ที่อัญเชิญมาจากลังกาและในจารึกนั้นบอกว่า พระบรมธาตุที่นี่ไม่ใช่บรมธาตุสามานทั่วไปว่างั้นเลยนะ สามานหมายถึงว่าเป็นไม่ใช่ของแท้ แต่เป็นของ วิเศษบริสุทธิ์ ที่อัญเชิญมาจากลังกาโน้น พร้อมทั้งพระศรีมหาโพธิ์นั้นด้วย ท่านบอกว่าไม่ใช่พระธาตุสามานทั่วไปแสดงเมื่อก่อนก็มีพระธาตุสามานเหมือนกัน คำว่าสามานในที่นี้ไม่ใช่ว่า ก็คือของปลอมนั่นแหละ แต่ท่านยืนยันว่าของท่านเป็นของบริบูรณ์ที่อยู่ณพระเจดีย์อันนี้ รวมทั้งพระศรีมหาโพธิ์ต้นด้านตรงนี้นะครับผมเคยไปไหว้ต้นตรงนี้อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงมงคลสถานเหลือเกินนะ แล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็ให้ความเคารพที่นี่มาก และที่นี่เป็นที่ พบ พระ ซุ้มก่อกุพระบรมธาตุ ที่มีราคา